อีกทีหนึ่งครับ พูดถึงสิ่งที่เราควรจะทำใน Facebook ก็คืออะไรก็ตามที่เป็นเรื่องส่วนตัว ควรจะส่งข้อความเพื่อจะติดต่อกันนะครับ แทนการโพสต์หน้าวอลและควรคิดให้ดีครับว่าสิ่งที่เราโพสต์เนี่ยจะทำให้คนอื่นเนี่ยคิดมากหรือไม่ เพราะว่าบางทีการที่เราบ่นหรือว่าอัพอะไรไปลอยๆ ผ่านๆนั้น คนที่อ่านเนี่ยครับอาจจะคิดไปต่างจากที่เราคิดก็เป็นได้นะครับ
ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดมีข่าวสำคัญนะคะ การใช้โทรศัพท์ในการติดต่อน่าจะดูมีมารยาทกว่าการไปเขียนข้อความแปะไว้ลอยๆค่ะยิ่งถ้าเกิดคนที่เราจะส่งข้อข้อความหรือว่าส่งข่าวต่างๆเนี่ยเป็นผู้ใหญ่กว่าเราด้วยนะคะ
ครับ
รวมถึงสมมุติว่าเรามีเพื่อนอยู่ สองสาม คนที่ชอบมาคอมเมนต์กันไปมา ก็ควรที่จะเว้นระยะบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนทำอะไรก็เราก็ไม่มีความเห็นกับเขาทุกอย่างเลยเดี๋ยวเขาจะหาว่าไปสะกดรอยตามเขาก็ได้นะคะ
ครับ และเนื่องจากการสื่อสารใน Facebook นั้นเป็นการสื่อสารกันผ่านทางตัวหนังสือนะครับที่บางครั้งเนี่ยไม่เห็นหน้าไม่ได้ยินเสียงนะครับดังนั้นก็ควรจะระมัดระวังข้อความต่างๆที่เราโพสต์ลงไปเพราะว่าหลายคนที่มาอ่านเนี่ยอาจจะตีความหรือว่าตีเจตนาของเราผิดไปอีกเรื่องหนึ่งเลยก็ได้นะครับ
เรื่องนี้ก็ควรระวังให้มากเลยมีวิธีการค่ะ
ครับ
อาจจะใช้เป็นตัวอักษรนะคะ ที่เป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักที่เป็นอมยิ้มอะไรก็จะสามารถทำให้ข้อความของเราเนี่ยดูนิ่มนวลมากขึ้นได้นะคะเอาละค่ะ
ใช่ครับ
ดูสิ่งที่ควรทำไปแล้ว ไปดูสิ่งที่ไม่ควรทำบน Facebook บ้างนะคะ
ก็ถือว่าเป็นคำเตือนนะครับสำหรับเรื่องราวของการเล่น Facebook ครับโดยเฉพาะเรื่องของการลงรายละเอียดส่วนบุคคลที่คุณนั้นไม่ควรจะเปิดเผยไปทั้งหมดหากไม่อยากให้อาชญากรไซเบอร์หรือว่าแฮกเกอร์อื่นๆเนี่ยนะครับมาเกี่ยวข้องกับคุณเริ่มจากเรื่องของวันเดือนปีเกิดแล้วก็สถานที่เกิดที่อยู่บ้านเลขที่หรือในส่วนของโทรศัพท์นะครับเพราะว่าสามารถนำมาใช้ในการเดารหัสผ่านได้มากที่สุดครับรวมถึงแผนการพักร้อนหรือการเดินทางอย่างเช่นคำสารภาพต่างๆนะครับว่าคุณอาจจะเกลียดงานของคุณด้วยหรือว่าภาพที่คุณกำลังใช้ยาเสพติดหรือว่าสูบบุหรี่ดื่มสุราต่างๆพวกนี้เนี่ยนะครับก็ไม่ได้เป็นเรื่องราวที่พื้นที่ที่คุณจะมาเปิดเผยตัวเองขนาดนั้นนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับมีบริษัทหรือว่านายจ้างต่างๆถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ที่เขาไล่คนออกจากงานเพราะว่าใช้สื่อสังคมไม่เหมาะสมมาแล้วครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณไม่ควรขอเป็นเพื่อนกับคนที่คุณไม่รู้จักโดยตรง หรือว่าเคยเจอหน้าค่ะ หากอยากเป็นเพื่อนกับใครจริงๆ ขอให้ผ่านการแนะนำจากเพื่อนสู่เพื่อนอีกทีจะดูมีมารยาทกว่า และเรื่องต่อมานี่ก็สำคัญก็คือการแท็กรูปเพื่อนที่ตอนที่ดูไม่ดีค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะเพื่อนผู้หญิงนะคะ
ครับ
การโพสต์รูปที่ไม่สวยเนี่ยเป็นความผิดพลาดร้ายแรง อันนี้ดิฉันโดนบ่อย
โดนบ่อยคุณบีโดนตลอด
แล้วก็ไม่ควรอัปเดตสถานะของตัวเองบ่อยเกินไปนะคะ แล้วก็ควรจะเลือกแชร์เฉพาะสิ่งที่น่าสนใจเท่านั้น
ครับ
เพราะว่าหากเราโพสต์อะไรที่ไร้สาระบ่อยๆนะคะ ในที่สุดคนอ่านก็จะซ่อนหรือว่าลบสิ่งที่เราโพสต์ไปนะคะ ก็ทำให้เนี่ยเราก็จริงๆ เป็นเราเราก็ไม่อยากอ่านอะไรที่มันดูไร้สาระมากๆนะคะ
นอกจากนี้การบ่นเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับหรือว่าเรื่องของเพื่อนใกล้ตัวเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เรานั้นเดือดร้อนได้เพราะแม้ว่าบางคนเนี่ยจะตั้ง status ความเป็นส่วนตัวไว้สูงสุดแต่ว่าบางทีเนี่ยนะครับอาจจะมีคนที่ไม่ประสงค์ดีแอบเอาข้อความต่างๆเนี่ยออกไปบอกให้กับชาวบ้านได้รู้ครับนอกจากนี้ก็ไม่ควรจะโพสต์เรื่องที่ส่งต่อกันมาเป็นทอดๆเหมือนกับอีเมลลูกโซ่หรือว่าในส่วนของแท็กโฆษณาต่างๆเนี่ยนะครับก็ทำให้หลายคนรำคาญแล้วในที่สุดเนี่ยคุณอาจจะถูก unfriend นะครับหรือว่าบล็อกทั้งทาง Facebook แล้วก็ในชีวิตจริงด้วยครับ
ค่ะ สุดท้ายสำคัญมากเลยนั่นก็คือการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องที่เราเห็นต่างกับคนอื่นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรจะมาเถียงกันไปมาหน้าวอลเพราะว่าทำให้เราดูไม่ดีด้วยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ไปเคลียร์กันหลังไมค์จะดีกว่านะคะ
ครับ หรือว่าโทรหาเจอกัน ก็คุยกันต่อหน้าจะดีกว่านะครับเพราะว่าเรื่องของการสื่อสารทั้งโลกออนไลน์
ค่ะ
แล้วก็โลกของความเป็นจริงก็ต้องระมัดระวังเจตนาในการสื่อสาร แล้วก็ความเข้าใจผิดต่างๆด้วยนะครับ วันนี้เราลากันด้วย status ที่ผมเพิ่งไปเจอมา
ยังไงคะ
ก็อย่างผมเนี่ยนะครับชอบบอกว่าพอสรันเนี่ยเรียกพ่อ
ค่ะ อืม
เวียร์ ศุกลวัฒน์เนี่ยเรียกพี่ครับ
โอ้โห หล่อขนาดนั้นเลย
ไม่ใช่ครับผมแก่แล้วครับ
โอ้โห คิดมาจากบ้านเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับอ่า
โอเค ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วนะคะ ช่วงนี้กลับไปทางคุณศศินาคุณกฤษดานะคะ
ครับ
เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ